VIP Testimony Podcast ประสบการณ์ขอพรพระเจ้าจากกลุ่ม VIP ที่ใครๆก็ขอพรพระเจ้าได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนศาสนา
ก็เดี๋ยวจะย้อนขออนุญาตย้อนความนิดนึงว่า คุยกับพี่นกครั้งแรกแล้วก็พี่นกร้องไห้ <laughs> ว่าที่ทำคลิปออกมาหรือว่าที่ทำคำสอนออกมาเพื่อให้คริสเตียนที่ยังวังวนอยู่ ในธรรมบัญญัติต่างๆอะค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาอัปเดตกับพี่นกอีกทีนึงเรื่องของการไปโบสถ์แล้วก็ไม่พบสันติสุข และพี่นกก็หนุนใจว่าให้ถวายเงินผู้รับใช้อะค่ะ เดือนละ300 500แล้วก็ให้กลับมาอัปเดตกับพี่นกอีกทีนึง ทีนี้ ก็คือเรื่องนั้นก็คือผ่านไปก็คือ ตอนนี้ก็จะมาอัปเดตกับพี่นกว่า ขอบคุณพระเจ้าที่ตอนนี้ค่ะก็คือ ไม่ออกจากโบสถ์นั้นแล้ว
อืม
ได้ประมาณเดือนเกือบ2 เดือนนะคะ ซึ่ง ค่อนข้างต่อสู้ หนักหนาอยู่เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยคือ ที่ครอบครัวค่ะคือทำงานกับสามีเนี่ยก็ สามีเป็นพนักงานขับรถซึ่งวันหยุดจะไม่ตรงกับคริสตจักรบ้างบางครั้งอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหาว่า ไม่มาโบสถ์เป็นบาปเป็นโน่นเป็นนี่อย่างเงี้ยค่ะพอเราไปคนเดียวก็โดนก็สามีก็โดนตำหนิ มาผ่านทางเรามาซึ่งเราก็ ไม่มีสันติสุขพอเรามีลูกเล็กลูกน้อย ได้ประมาณ 2-3 ขวบเนี่ยค่ะพอลูกไปเสียงดังในคริสตจักรก็โดนไล่ออกมา อย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบรู้สึกเสียใจ แล้วก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ อธิษฐานกับพระเจ้าว่า พระเจ้าไม่ลูกไม่ได้ว่าอยากละทิ้งโบสถ์หรืออะไรแต่ว่าขอพระเจ้านำไปแบบ คืออยากได้โบสถ์ใหม่อะค่ะแล้วก็ขอให้พระเจ้านำ แล้วก็เราก็อธิษฐานอย่างต่อเนื่องค่ะเป็นปีกว่าเลย แล้วก็ยังทู่ซีไปที่โบสถ์เดิมอยู่ เพราะว่าเราคือ เขาก็จะมีคำสอนซึ่งพอหลังๆมาก็มากลับมาคุยกับสามีว่าคำสอนกับความเชื่อ มันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วปกติอะถ้าเราแบบไปโบสถ์ไปเจอพี่น้องอะ ทุก ช่วงที่เราเป็นคริสเตียนใหม่ๆเนี่ยตอนที่เราแบบ เป็นคริสเตียนใหม่ๆเราแบบมีความสุขมากที่เราจะได้ไปหาพี่น้องหรือแบบได้ไปนมัสการพระเจ้าแต่ระยะหลังเนี่ยที่เราเริ่มแบบมีกฎระเบียบมี นู่นนี่นั่นเข้ามาเนี่ยค่ะ มันรู้สึกว่าโอ้วันอาทิตย์อีกแล้ว โอ้ข้ามไปวันจันทร์เลยได้ไหม <laughs> มันเหมือนแบบโอ้ชีวิตมัน
กลายเป็นภาระละเริ่มเป็นภาระละอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าการไปโบสถ์ทีเนี่ยใช้เงินค่อนข้างเยอะแล้วเราด้วยความเรามีลูกเล็กแล้ว พอที่เคยเล่าที่เล่าให้ฟังว่าตอนแรกเนี่ยเราทั้งคู่อะค่ะพี่นกคือหนูกับพี่แฟนทำงานด้วยกัน ก็มีเงินใช้แต่ทีนี้พอเหมือนงานเราอะมันไปขัดกับ สิ่งที่เราต้องรับใช้ในโบสถ์ เขาก็ให้เลือกระหว่างพระเจ้ากับงาน พอเราเลือกพระเจ้า <laughs> ปุ๊บ การเงินเราก็สะดุดมาเรื่อยๆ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  รถก็โดนยึดไป2 คัน เราก็ยังไปอยู่ แล้วเขาก็แบบเหมือน ตำหนิมาเรื่อยอะค่ะอันนู้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีเพราะว่าเราไม่โฮลี่พอเราถึงไม่ได้รับการอวยพร ที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานไม่ใช่เป็นเพราะเราอธิษฐานแต่เป็นเพราะว่าพระเจ้ารับรองคำอธิษฐานของศิษยาภิบาลต่างหาก ศิษยาภิบาลอธิษฐานเผื่ออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบ มันกลายเป็นว่า ถ้าอย่างนั้นวันธรรมดาเราก็ไม่ต้องอธิษฐานเลยเดี๋ยวเราไปโบสถ์อย่างเดียวให้ศิษยาภิบาลอธิษฐานอย่างเดียวเพราะว่าอธิษฐานไปพระเจ้าก็ไม่ฟัง พระเจ้าก็ฟังแต่ศิษยาภิบาลอย่างเดียวเราบางทีเราก็มีแบบความคิดอย่างนี้แต่ว่า มันก็คือแบบเหมือนต่อสู้กันนะคะ พอเราแบบพอฟังคลิปพี่นกทีเราก็ ฮิวใจทีพอกลับไปที่โบสถ์เราก็เหี่ยวที <laughs> มันก็แบบว่ามันต่อสู้เพราะว่าต้องยอมรับว่าเราเหมือนได้รับพื้นฐานแบบเนี้ยมาเป็น10 ปีอะค่ะ การที่เราจะหลุดออกมามันต่อสู้มากแล้วก็ เขาคำพูดหรืออะไรเงี้ยเหมือนเขาจะ มีคำพูดในการที่ว่าใช้ว่าพระเจ้าบอกพระเจ้าบอกอะไรเงี้ยแต่หลังๆมาเราเริ่มรู้ว่า ถ้าพระเจ้าบอกอ่ะ ก็ต้องบอกเราด้วย บอกฝั่งเดียวไม่ได้พระเจ้าต้องบอกเราด้วย
ฉลาดนะเนี่ยฉลาดนะเริ่มฉลาดละอืม
เรา ใช่คือเหมือนกับว่าพอเหมือนกับเริ่มคือ คำสอนที่เราไปได้รับอะพระเจ้าน่ากลัวพระเจ้าถ้าเราทำผิดเราจะได้รับอย่างนี้ถ้าเราไม่ดีเราจะเป็นอย่างนั้น เราก็นึกในใจว่าแล้วถ้าพระเจ้าน่ากลัวใครอยากจะมาหาคนน่ากลัว ทุกคนต้องอยากหาคนใจดีแล้ว ถ้าเราแบบว่ามองว่าพระเจ้าเป็นพ่อที่แบบ แม้กระทั่งพระเยซูยังมาตายแทนเราได้ก็คือมองเหมือนตามที่พี่นกบอกเลยค่ะเราก็เริ่มพยายามปรับเปลี่ยน mindset แล้วก็รู้สึกว่าเราหลุดทีละขั้นทีละเปาะเริ่มแบบว่าไม่กล่าวโทษตัวเองอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่แบบขอบคุณพระเจ้ามากเพราะปกติพอเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บ เราจะกล่าวโทษตัวเราเองก่อนเพราะว่าเขาจะให้เรามองว่าเราทำผิดอะไรเราสารภาพไม่หมด
อืม
ที่เรายังไม่ได้รับการอวยพรเพราะว่าเรา นู่นนี่นั่น อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มแบบ หนึ่งแล้วเราหลุดพ้นจากการที่เรากล่าวโทษตัวเอง เราไม่รู้สึกผิดในการที่เราแบบว่า ไม่ได้ไปโบสถ์แล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะก็คือ ได้ทำการผ่าตัดถุงน้ำดี เป็นทั้งเป็นพร้อมกันเลยสามีภรรยาเป็นพร้อมการผ่าตัดกัน คนละเดือน เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าไปทำผิดทำบาปเลยเป็นโรค แล้วก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็บอกว่า มันโรคมันก็เป็นได้กันทุกคนอะตามความเชื่อถ้าเขามีความเชื่อว่าเขาไม่ต้องผ่าก็ตามความเชื่อเขาแต่เราก็มีความเชื่อว่าพระเจ้าก็เจอหมอให้หมอมารักษาเราเราก็ได้รับการรักษาแบบในความเชื่อของเราก็ได้ มันทุกคนไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบนี้เหมือนกันหมดอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มหลุดออกมาทีละเรื่องทีละเรื่องจน จริงๆอะลาเขาเรียกว่าไงขอลาออกเขียนลาออกพูดลาออกเนี่ย หลายรอบมากแต่ทีเนี้ย มาหลุดจริงๆก็คือเมื่อ ประมาณ2 เดือนได้แล้วค่ะที่เราเขียนไปลาออกว่าเราขอทำหนังสือลาออกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าที่ เขาก็มีติดตามบ้างเขาก็มีโทรมาบอกว่ากลับใจนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้แบบคือเราไม่ได้พูดต่อความยาวสาวความยืดว่าเราไม่ได้ทิ้งพระเจ้านะเราแค่ไม่ไปโบสถ์เฉยๆแต่ว่า เรากับพระเจ้ารักกันดีอยู่ เราก็ไม่ได้
ยังสนิทกันอยู่อืม
เราไม่ได้บอกว่า ใช่ค่ะยังรักกันดียังสนิทกันอยู่ยังแต่แค่เราแบบว่าเปลี่ยนสถานที่ในการพูดคุยเราไม่ได้ว่าต้องไปพูดคุยแต่ที่โบสถ์เราพูดคุยที่ไหนก็ได้
อืม
เนี่ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้มันโฟลว์แล้วแล้วก็ กำลังเริ่มหางาน ที่เพราะว่าพอเราไม่มีข้อกดดันตรงนี้ว่า เราจะต้องหางานที่มัน คือตอนนั้นอะตอนที่อยู่ที่โบสถ์อะ วันศุกร์ต้องไปประชุม ศุกร์อธิษฐาน วันเสาร์ต้องไปซ้อมเพลงนมัสการวันอาทิตย์ไปโบสถ์วันอังคารเรียนผู้นำวันพุธเรียนพื้นฐาน คือตารางคิวมันแน่นมาก
นี่คือ5 วันแล้วนะใน7 วันเนี่ยหนูจัดไป 5แล้วนะเมื่อกี้
ใช่ค่ะแล้ว ทุกตี 5ต้องเข้ากลุ่มไลน์อธิษฐานต้องมีเวลาอธิษฐาน1 ชั่วโมงในกลุ่มต่างหากนอกจากตี 5
เดี๋ยวก่อนลายอธิษฐานคืออะไรคะ
คือเขาทำกลุ่มไลน์ขึ้นมาเพื่อทุกตี 5เนี่ยให้ทุกคนเข้ามาร่วมกันอธิษฐาน เป็นแพทเทิร์นนะคะ
หมายถึงอธิษฐานพร้อมๆกันเหรอคะ
อธิษฐานก็คือจะมีคนนึงนำเรื่องนึงอีกคนนำเรื่องนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่แล้ว
ใช่ก็คือจะเวียนกัน
เขาไม่มีพระคัมภีร์ที่พระเยซูสอนว่าเวลาอธิษฐานให้เข้าห้องชั้นในแล้วปิดประตูแล้วไม่ให้ใครเห็น <laughs> ข้อนี้ไม่มีเหรอ <laughs> หรือยังไงหรือว่าเขาเอาข้อที่แบบว่าต้องมีสองสามคนอธิษฐานอยู่ที่ไหนแล้วอะไรผูกมัดอะไรอย่างนั้นอ๋อโอเค
มีค่ะ มี มีด้วยก็คือนอกจากตี 5แล้วเนี่ยตี 5เนี่ยบางทีลากยาวไปจนถึง8-9 โมงนะคะ
แล้วทำมาหากินอะไรกันดีถ้าอย่างนั้น
แล้วก็ นั่นนะสิคะแล้วนอกจากตี 5ที่อยู่ในกลุ่มนั้นแล้วตอนเช้าเนี่ย ก็ต้องมีเวลาส่วนตัวซึ่งเราต้อง on call ให้เขาเห็นว่าเราเข้า on call
อืม
แต่ว่าเป็นเฝ้าเดี่ยวของเราแต่ on call ให้เขาเห็น
อืม
ซึ่งมันแบบมันเหมือนกับโอ้ชีวิตมันแบบ
เฝ้า เฝ้าเดี่ยวแต่ต้องให้เขาเห็นว่าเราเฝ้าเดี่ยว
ใช่ค่ะเพราะเราต้องกด
อืม
on call เข้าไปออนแบบออนไลน์ในกลุ่มอย่างเงี้ย แต่มีเราหนึ่งคน
อืม
กฎแล้วก็กฎระเบียบเยอะคือชุด ที่เคยบอกต้องไปโบสถ์เนี่ยผู้หญิงต้องเป็นกระโปรงเท่านั้นกางเกงไม่ได้ยีนไม่ได้กระโปรงต้อง ยาวเลยคลุมเข่าไป
ความจริงน่ะมันมีโบสถ์อื่นๆนะ ที่เขาไม่เป็นแบบนี้โบสถ์ดีๆมีนะอันนี้นกเล่าให้ฟังว่าคนไหนที่ชอบไปโบสถ์อ่ะ มีโบสถ์ดีๆลองไปหาดูก็ได้นะมีโบสถ์ที่เขาปกติอ่ะที่เขาแบบว่าไม่ต้องมาอย่างเงี้ยอย่างที่น้องพูดเนี่ยอันเนี้ยไม่ปกติ
ใช่ใช่
มันมีโบสถ์ที่ปกติในประเทศเนี้ยมีเยอะแต่เราหาไม่เจออืมหนูหาไม่เจอ
มี เจอแล้วค่ะขอบคุณพระเจ้า
อ๋อเจอแล้วใช่ไหมโอเคดีใจด้วยอืม
เจอ เจอแล้วแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ อยู่ใกล้บ้านมากประมาณแค่ 10 นาทีจากเราต้องเดินทางเป็นชั่วโมง
เออจ้ะ ไปโบสถ์ปกติจ้ะอืมอ่ะโบสถ์ปกติเขาก็ดีจ้ะอืม
ใช่ค่ะแล้วก็คำสอนเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับของพี่นกเลยก็คือ เริ่มต้นกับคนในครอบครัวก่อนพาคนไปในครอบไปกินข้าว
อืม อืม
ดูแลคนในครอบครัวก่อน
เอออ่ะอันนี้ดีมากอืมปกติ
อยากรับใช้อยาก
อืมปกติดีมาก
ใช่ เขาบอกอาจารย์สอนว่าถ้าอยากรับใช้ ไม่ต้องแบบมาเต็มเวลาว่างสะดวกมารับใช้ร่วมกัน
ค่อยมา อุ้ยเลิศปรบมือปรบมือปรบมืออันนี้คือให้อิสระเสรีภาพดีใจด้วยนะคะน้องที่น้องค้นหาจนเจอ
ใช่
<laughs> ค่ะบอกทุกคนนะคะ
อธิษฐานอธิษฐานหนักมาก
เอออธิษฐานให้พระเจ้านำให้เจอนะ จะได้ enjoy ไปโบสถ์จะได้
ใช่ค่ะ
enjoy ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระเหนื่อยโอ้ตายถึงวันอาทิตย์อีกแล้วเหรอนี่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อืม
อุ๊ยบางอาทิตย์ร้องไห้เลยนะคะแบบร้องไห้กับสามีร้องเป็นเด็กเลยอะค่ะแบบว่าไม่ไปได้ไหมท้องเสียได้ไหมไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแบบร้องแบบ จนสามีแบบ ขำด้วยสงสารด้วยแบบ ไม่รู้จะช่วยยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เออเขาต้องรับผิดชอบกับพระเจ้าแน่นอน ในวันที่พระเจ้าพิพากษานะคะคนที่เป็นผู้นำอย่างเราต้องรับผิดชอบทุกคน
แต่ว่า